ครับ มันรอกินเด็ก
รางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่ตรงนี้แล้วครับ ไม่ถึงริมสระ
แล้วสี่ละมาจาก
สี่ก็เป็นสี่ขาใช่ไหมพี่ สี่ขา เป็น74พอดี พอดีพี่นักกล้องเขาซื้อไว้2ใบ12 ล้าน นี่เนาะ
ใบเดียว น้องจับเลขอะไร
4 1 6 5 4 0 0ยอดขอบคุณครับส่วนวันใหญ่นะครับเด้อ
ก็ยังมีเลขสี่ติดอยู่นะ
ครับผม
จระเข้เป็น7
7แล้วแล้วสี่มาไง
74มีสี่ขา
อ่า
นะครับมีไหม74
74หมดแล้วค่ะเหลือแต่47
ฮะ
เมื่อกี้มันเหลือใบหนึ่งที่เอาไปแล้ว
เหลือ 47เอามา47มา
นี่ครับ74
น้ำอยู่ตรงนี้นะเราจะได้วิ่งเร็ว
ดูกล้องนะครับพี่
ๆไม่หลอกทำให้เรามอง
ใกล้วันละ
เรือเหล็กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะวิ่งจระเข้ข้าม
วันนี้จะขายยัง
จระเข้มันเป็น7 74